สวัสดีครับ ผมซินนะครับ จาก CinGuitars ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกีตาร์ใหม่ล่าสุดของ Saint Matthew นะครับ ที่เพิ่งวางตลาดปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่คือกีตาร์ Series ใหม่นะครับ เป็นชื่อซีรีส์ว่า สิบแปด Deluxe Series นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกีตาร์ที่ดีไซน์ออกมาในสไตล์ สิบแปด แต่เพิ่มความหรูหราแล้วก็ความปราณีตเข้าไปนะครับ เส้นสายเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เรามาไล่เรียงสเปคกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Sitka Spruce ครับ กีตาร์ สิบแปด Deluxe เนี่ยเป็น All Solid Wood นะครับ ไม้หน้าเป็น Sitka Spruce นะครับ ไม้หลังไม้ข้างเป็น Mahogany ต้องบอกว่า Saint Matthew จัดเต็มนะครับ ใส่ Mahogany แบบเกรดพรีเมียมให้ พร้อมกับการเดินเส้นสายนะครับ โดยเลือกใช้ Binding เป็น Rosewood นะครับ ซึ่งเวลาแปะเข้าไปกับตัวที่เป็น Mahogany สีนี้แล้วต้องบอกว่าเข้ามากนะครับ มีเส้น เมเปิลบริเวณด้านข้างของ Binding นะครับ ทำให้กีตาร์ดูละเมียดดูมีลีลาขึ้นนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ พร้อมกับเส้น Purfling ที่เป็นเส้นขาวดำขาวดำในสไตล์แบบ traditional นะครับ มาพร้อมกับ Bridge Fingerboard เป็น Rosewood นะครับ แล้วก็มี Rosette เป็น Abalone เล็กๆนะครับ ในสไตล์ที่ Saint Matthew ดีไซน์ไว้นะครับ พร้อมกับ Tuner นะครับ Open Gear นะครับ เป็นทรงใบแบบ Butterbean นะครับ ที่เราใช้ทุกรุ่นนะครับ มาถึงตัวที่ผมอยากจะพูดเป็นพิเศษนะครับ คือตัวคอของ Saint Matthew รุ่นนี้นะครับ เรามีการทำตัว Diamond Volute นะครับ ตัวที่เป็นชิ้นไม้ที่งอกออกมาเป็นทรงรูปเพชรตรงนี้นะครับ ถามว่าเพื่ออะไรนะครับ ในบรรดากีตาร์ high-end กีตาร์พรีเมียมทั้งหลายนะครับ จะมีตัวนี้ไว้นะครับ ส่วนหนึ่งคือความสวยงาม ส่วนที่สองก็คือความการเสริมแรงนะครับ ทำให้บริเวณตัวคอต่อกับตัวตัวหัวนะครับ ต่อคอเนี่ย มีไม้ชิ้นหนึ่งที่ทำให้รับแรงดึงสายนะครับ ของบริเวณหัวนะครับ ได้ดีขึ้นนะครับ และที่สำคัญก็คือดีไซน์ของคอนะครับ ด้วยความกว้างของคอที่ดีไซน์ไว้ สี่สิบสาม มิลลิเมตรนะครับ เป็นคอความกว้างที่จับสนุก จับสบาย ไม่เล็กไม่ผอม ไม่หนาเกินไปนะครับ เรียกว่ากำลังดีนะ จับดีมาก touching feeling การจับเนี่ยสำคัญมากสำหรับการเลือกซื้อกีตาร์ เพราะฉะนั้นการได้สัมผัสได้จับคอกีตาร์แบบนี้ผมเชื่อมั่นนะครับว่าจะถูกใจมือคนเอเชียคนไทยนะครับ นี่คือสเปคคร่าวๆของกีตาร์ Saint Matthew ตัวนี้ลืมพูดไปนะครับ เป็นทรง จี เอ นะครับ จี เอ สิบแปด Deluxe นะครับ จี เอ ย่อมาจาก Grand Auditorium นะครับ ซึ่งเป็นกีตาร์ดีไซน์แบบที่เล่น Overall นะครับ Finger Picking ก็ดีนะครับ คนที่ชอบ Finger Style นะครับ กีตาร์ทรงนี้ก็เหมาะนะครับ คนที่อยากจะเล่น Hybrid Picking นะครับ เล่นตบบ้างเคาะบ้างอะไรนะครับ ทรงนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ Strumming ทรงนี้ก็ทำได้ เรียกว่าเป็นกีตาร์ทรงที่ค่อนข้างจะ overall นะครับ ใช้งานได้กว้างนะครับ คล้ายๆกับทรง Dreadnought นะครับ แต่จะมี character เสียงที่แตกต่างกับทรง Dreadnought นิดหน่อยนะครับ ผมอยากจะให้ลองฟังเสียงกีตาร์ตัวนี้ แต่วันนี้ผมจะไม่เล่นเองนะครับ ผมจะมีอาจารย์เฟิร์นนะครับ ซึ่งเป็นสุดยอดมือกีตาร์แถวหน้าของไทยนะครับ จะมาเล่นตัวนี้ให้ฟังนะครับ เราไปฟังครับ เป็นไงครับ ได้ฟังเสียงกีตาร์ Saint Matthew จี เอ สิบแปด Deluxe ไป ผมเชื่อนะครับว่าคนที่ฟังเนี่ย ผมแนะนำว่าฟังพอเป็นแนวทางนะครับ แต่เสียงที่ออกมาได้ยินชัดเจนนะครับว่า เนื้อเสียงเนี่ย ละเมียดนะครับ และก็แน่นนะครับ กีตาร์ Saint Matthew เป็นกีตาร์ที่เนื้อเสียงแน่นนะครับ ซึ่งหาไม่ค่อยได้ในกีตาร์ range ราคาประมาณนี้ จริงๆนะครับ ลองไปทดสอบได้นะครับ กีตาร์ตัวนี้นะครับก็ถูกดีไซน์ขึ้นมาแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการจะได้กีตาร์เล่นแบบเป็นตั้งแต่สมัครเล่นยันมืออาชีพเลยว่าง่ายๆนะครับ ตอบโจทย์เล่นได้กว้าง นะครับ และอย่างที่ที่ได้ยินเสียงไปนะครับ อาจารย์เฟิร์นเล่นไปโชว์ศักยภาพนะครับ เพลงเพราะมากนะครับที่เล่นไปก็ถือว่า น่าจะเป็นแนวทางในการที่จะให้เลือกซื้อหากีตาร์นะครับ Saint Matthew ถือเป็นแบรนด์คุณภาพสูงนะครับเป็นแบรนด์เรียกว่าดีไซน์เนื้อเสียงเป็นระดับพรีเมียมระดับโลกเลยนะครับราคาก็ จับต้องได้นะครับด้วยสเปคแบบนี้ผมว่าถ้าเป็นบูติกกีตาร์ด้านหลังเนี่ยสเปคแบบนี้หน้าตาแบบนี้ สองแสน ทั้งนั้นเลยนะฮะบริเวณข้างหลังในตู้เนี่ยนะครับก็ คนที่สนใจอยากได้กีตาร์ตัวจบนะครับ CinGuitars ถือเป็นร้านกีตาร์คุณภาพอยู่แล้วนะครับเราใส่ใจในรายละเอียดนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่สนใจมาทดสอบกีตาร์ตัวนี้ด้วยตัวท่านเองนะครับที่ CinGuitars ทุกสาขาหรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ